เราเลี้ยงชวนชมนะครับ เราก็ต้องหมั่นดูแลเขานะครับ เพื่อเขาจะได้คงความสมบูรณ์ของต้นไม้อยู่กับเราไปนานๆนะครับชวนชมเนี่ยพอถึงเวลาเราก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขานะต้นไม้พอมันมีอาหารกินปกติสม่ำเสมอเนี่ยมันก็เจริญสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะโดนฝนอะไรมาเนี่ยใบมันก็ยังเขียวสดชื่นของมันนะครับเนี่ยฝนตกมาขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่สะทกสะท้านหรอกครับ ถ้าต้นไม้ของเรามันแข็งแรงมันสมบูรณ์นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปเนี้ย มันสืบเนื่องมาจากครับ เมื่อวานเนี้ยโอ้โหฝนตกหนักครับ ผมว่าช่วงเนี้ยกรมอุตุเขาน่าจะประกาศแล้วนะครับ ว่าเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ แล้วพอดีว่าเมื่อวานเนี้ยมีน้องท่านหนึ่งนะครับ ทักผมมานะครับ ว่าเออที่บ้านเขาเพิ่งซื้อชวนชมมานะครับ แล้วก็แบบใบมันเหลืองหลุดร่วงนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ผมก็เลยว่าคลิปเนี้ยมาผมอยากจะทำให้น้องท่านนั้นดูนะและเพื่อนๆทุกท่านดูนะครับ ว่าชวนชมส่วนใหญ่เนี่ยที่ใบมันเหลืองแล้วหลุดร่วงเนี่ยว่ามันเกิดจากอะไรแล้วมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ซึ่งช่วงเนี้ยครับว่ามันกำลังจะเข้าเป็นหน้าฝนเนี่ยครับโอ้ยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ โอ้โหมันมีหลายเหตุหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะครับ ที่ทำให้ชวนชมใบเหลืองร่วงนะครับ ซึ่งมันก็จะเริ่มตั้งแต่เหตุผลง่าย ๆนะครับ จนไปถึงเหตุผลที่แบบฟังดูแล้วมันน่ากลัวนะครับ ซึ่งคำว่าน่ากลัวของผมนี่ก็คือชวนชมมันเน่านั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ละเอียดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆแม้กระทั่งที่เป็นชวนชมมือใหม่นะมาดูคลิปนี้นะครับ แล้วเนี่ยครับอย่างต้นนี้เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้ใบมันก็เหลืองปกติ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นใบเหลืองร่วงปกติทำไมผมถึงกล้าพูดได้อย่างนั้นครับ เพราะว่าผมได้ทำการตรวจเช็คต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆไอการเช็คดูต้นไม้เนี่ยมันมีวิธีง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือสังเกตดูนั่นเองครับ ต้นไม้มันเหมือนคนเราครับ ถ้าคนเราร่างกายแข็งแรงนะครับ มันก็แสดงความแบบความร่างกายมันก็จะดูสดชื่นสดชื่นนะครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าต้นไม้มันแบบมันไม่แข็งแรงนะ หนักสุดที่มันเน่าเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยต้นไม้มันก็จะแสดงอาการนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆคือนะครับก็บีบกิ่งครับ บีบลำต้น บีบรากดูนะครับ แต่ต้องดูให้ทุกจุดเลยนะครับ เนี่ยเราต้องสังเกตทุกจุดเลยนะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นต้นไหนถ้าเรารักมากนี่บางทีอย่างพวกรากเนี่ยผมคุ้ยดูเลยนะครับ เนี่ยแต่อย่างเงี้ยผมถึงบอกว่าผมตรวจผมเช็คดูเรียบร้อยแล้วว่าไอ้ต้นเนี้ยมันไม่ได้เน่า มันเกิดจากการที่มันโดนฝน ประจำประจำนั่นเองครับ ใบมันก็เลยเหลืองหลุดร่วง ไอ้ต้นไม้ใบเหลืองหลุดร่วงเนี่ยอันดับแรกเนี่ยมันก็เป็นไปตามฤดูกาลของมันนะครับ อันดับสองเนี่ยครับแร่ธาตุสารอาหารที่อยู่ในดินเนี่ยมันก็เริ่มจะหมดไปนะครับพอสารอาหารในดินมันเริ่มจะหมดไปเนี่ยครับ ต้นไม้มันก็ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอเนี่ยครับมันก็ทำให้ต้นไม้มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ พอเจอโรคอะไรมาเนี่ยอย่างเช่นมันเจอน้ำฝนอะไรเงี้ยครับ เห็นไหมใบมันก็จะเริ่มเหลืองหลุดร่วง อันนี้มันเป็นเรื่องปกติของต้นไม้ครับ ผมถึงบอกว่าไอ้ต้นไม้เนี่ยเราสังเกตเราดูได้ง่ายนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยถ้าถามผมอย่างเงี้ยใบเหลืองหลุดร่วงเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติของต้นไม้ครับ เพียงแต่ว่าถ้ามันเคสหนักสุดก็คือการเน่าของต้นไม้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยวิธีสังเกตดูง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ แต่อย่างที่บอกครับนอกจากเราดูด้วยตาแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้มือของเรานี่แหละครับลูบๆคลำๆนะครับ มันจะดีที่สุดเลยนะครับ จะได้รู้ว่าเออชวนชมของเรามันเน่าไหมนะครับ หลังจากที่เราบีบบีบคลำๆดูแล้วเนี่ยครับ เห็นไหมถ้าแบบเออต้นไม้เราแข็งแรงสมบูรณ์ดีเนี่ยอันนี้มันก็เหลืองร่วงปกติครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับ มันโดนฝนบ่อยๆ ประจำประจำเนี่ยครับ มันก็จะเหลืองหลุดร่วงครับ อันนี้ปกติครับให้ดีก็ถอนไปเลยครับเนี่ยแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยใบมันก็จะอย่างเงี้ยใบมันก็จะเสียเห็นไหมอันเนี้ยมันโดนฝนมันประจำประจำนะครับ ใบมันก็เริ่มใบมันก็เริ่มไม่สมบูรณ์ครับ ใบมันก็เหลืองหลุดร่วงนะครับ จริงๆไอ้ใบชวนชมเนี่ยมันมีระยะเวลาการอยู่ของใบที่มันอยู่กับต้นด้วยนะครับ จริงๆใบหนึ่งชุดเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับแล้วมันก็จะหลุดร่วงทำอันนี้มันเป็นเรื่องปกติของชวนชมอยู่แล้วนะครับ ทุกหน้าทุกฤดูกาลนะครับใบที่มันจะอยู่กับต้นเนี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแบบช่วงไหนหน้าไหนที่ใบมันเหลืองหลุดร่วง อันนี้มันเรื่องปกตินะครับ ไม่น่าซีเรียส มันจะซีเรียสก็ตอนที่ผมบอกนั่นแหละครับ ที่เราบีบๆคลำๆลูบๆดูนะครับ แล้วกิ่งต้นราก แล้วมันนิ่มนะครับ อันนี้เน่าครับ อันนี้ต้องซีเรียสละครับ หลายๆคลิปผมถึงบอกว่าเราต้องหมั่นเดินดูต้นไม้ของเราบ่อยๆนะครับ เพื่อจะได้เช็คว่าต้นไม้มันเน่าหรือไม่เน่านั่นเองนะครับเพื่อนๆ บางทีก็ถึงบอกว่าคนเลี้ยงชวนชมเนี่ยเหมือนคนบ้าครับ แม้กระทั่งฝนเพิ่งตกไปแท้ๆเนี่ยเราก็ยังออกมารดน้ำล้างใบนะครับ ซึ่งคนไม่เข้าใจเขาคิดว่าเรามารดน้ำต้นไม้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มารดน้ำล้างใบนะครับ ล้างใบเพื่อล้างเชื้อโรคต่างๆ ที่ฝนมันพัดพามาสู่ต้นไม้ของเรานะครับ เนี่ยอย่างเนี้ย เหลืองหลุดร่วงอันเนี้ยเป็นเรื่องปกติครับ เพราะช่วงนี้มันโดนฝนทุกวันครับต้นไม้ พอใบไหนใบเหลืองเนี่ยเราก็เก็บซะ เพราะใบเหลืองๆเนี่ยเพื่อนๆอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เวลามันเหลืองใช่ไหมครับเนี่ยแล้วมันไปตกตามอยู่ตามซอกพวกเนี้ย เนี่ยเวลามันไปอยู่ตามซอกพวกเนี้ยเนี่ย เนี่ยเวลามันไปอยู่ตามซอกใช่ไหมพอมันอยู่นานๆเนี่ยใบมันก็จะเริ่มเปียก เริ่มแฉะสักแป๊บหนึ่งมันก็จะดำพอใบมันเริ่มดำเงี้ยเห็นไหมเนี่ยพอใบมันเริ่มดำเนี่ยเนี่ยพอมันอยู่นานๆเนี่ยมันทำให้ต้นไม้ตรงจุดตรงเนี้ยมันเน่าได้เลยนะครับเนี่ย ผมถึงว่าไอ้ใบพวกเนี้ยครับถ้ามันเหลืองหลุดร่วงพวกนี้เราต้องเก็บเอาไปทิ้งนะครับอย่าเก็บไว้ มันทำให้ต้นไม้ตรงเนี้ยเน่าได้เลยนะครับ เนี่ยผมว่ามันก็เป็นวิธีป้องกันง่ายๆและการดูแลนะครับ ที่ไม่ให้ชวนชมของเรามันเน่านะครับ ยิ่งช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนี่ยใบชวนชมเหลืองหลุดร่วงเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ต้องมาตรวจมาเช็คสภาพต้นไม้ของเรานะครับ ว่าเออมันยังอยู่ดีมันยังแข็งแรงดีไหมนะครับแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยครับต้นไม้เนี่ยอย่างน้องท่านนั้นผมก็ยังบอกไปเลยนะครับให้ดูที่ดินด้วยนะครับเพราะเห็นน้องท่านนั้นเขาบอกว่าเขาเพิ่งซื้อเพิ่งซื้อต้นไม้มานะครับผมถึงบอกว่าให้ดูที่ดินนะครับอันดินเนี่ยครับมันมีเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างมากเลยนะครับที่ทำให้ต้นชวนชมมันเน่านะครับเพราะว่าถ้าดินมันแน่นเนี่ยครับเวลาฝนมันตกมาทุกวันทุกวันเนี่ยครับดินมันระบายไม่ดีเนี่ยครับถึงพูดประจำนะครับวัสดุปลูกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเลี้ยงชวนชมนะครับ ถ้าเราไม่มีดินใบก้ามปูเราก็หาดินอะไรมาปลูกก็ได้ครับดินถุงทั่วไปก็ได้ครับเพียงแต่ว่าเราก็หาพวกวัสดุต่างๆมาผสมเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ดินมันโปร่งๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีแปะลิงก์ด้านบนขวามือนะครับสำหรับดินถุงทั่วไปนะครับที่จะเอามาปลูกชวนชมนะครับเผื่อเพื่อนๆลองทำตามนะครับผมว่า ถ้าดินมันโป่งนะครับมันก็ช่วยทำให้ลดการเน่าของชวนชมได้นะครับเพื่อนๆดินปลูกสำคัญมากครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันก็เหลืองธรรมดาครับเนี่ยเห็นไหมมันก็เหลืองหลุดร่วงเนี่ยเนี่ยสุดท้ายพวกเนี้ยเราก็เด็ดมันซะ แล้วก็เอาไปทิ้ง ผมว่าแค่นี้มันก็เป็นวิธีดูแลต้นไม้ของเรานะครับ ไม่ให้เน่านะครับในช่วงหน้าฝนนะครับ ใบเหลืองหลุดร่วงเรื่องปกติครับ แล้วอีกหนึ่งโรคยอดฮิตของชวนชมเวลาช่วงหน้าฝนนะครับก็นี่ครับ ลาน้ำค้างอ่ะเพื่อนๆสังเกตไหมที่มันเป็นจุดๆดำๆเนี่ยมันก็จะเป็นจุดๆนะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่าโรคลาน้ำค้างนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าอย่างใบอื่นเห็นไหมอันเนี้ยมันเป็นใบที่มันปกติครับอันนี้มันเป็นเหลืองร่วงปกติครับ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับไอ้ต้นไม้ใบเหลืองร่วงเนี่ยมันก็หลายสาเหตุนะครับบางทีก็เกิดจากแบบต้นไม้พอมันเริ่มไม่ร่าง ดินธาตุอาหารเริ่มไม่สมบูรณ์นะครับใบมันก็หลุดร่วงปกตินะครับ แม้กระทั่งว่าตามฤดูกาลมันก็หลุดร่วงนะครับสุดท้ายเนี่ยผมสรุปให้ฟังเลยใบเหลืองหลุดร่วงอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมาทำการเช็คต้นไม้ของเรานะครับว่ามันเน่าไหมนะครับถ้าต้นไม้ไม่เน่านี่มันโอเคแล้วครับ เช็คง่ายๆแล้วครับบีบบีบบีบลูบๆจับจับคำคำดูเนี่ยครับ ถ้าต้นไม้รากลำต้นกิ่งไม่นิ่มเนี่ย ไม่มีปัญหาครับสบายใจได้ครับเพื่อนๆ <laughs> เออแล้วพูดถึงเรื่องเน่าผมเกือบลืมไปครับมีอีกวิธีง่ายๆครับที่เพื่อนๆดูสังเกตง่ายๆครับเวลาถ้าชวนชมมันจะเน่านะครับอีกจุดหนึ่งก็คือเวลาฝนมันตกลงมาใช่ไหมครับเนี่ยน้ำฝนเนี่ยมันจะมาจะมากระแทกที่ใบนะครับ มันจะมากระแทกที่ใบพอมันกระแทกบ่อยๆประจำประจำทุกวันทุกวันเนี่ยครับอันเนี้ยมันทำให้ใบเน่าได้เลยนะครับพอใบมันเน่าปุ๊บมันก็จะเน่าแล้วมันก็จะลามเข้ากิ่งพอเน่ามันก็ลามเข้ากิ่งนะครับเนี่ย แล้วมันก็จะลามเข้าสู่ลำต้นนะครับ อันเนี้ยมันเป็นอีกหนึ่งการเน่าของชวนชมที่มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆในช่วงหน้าฝนเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็นั่นแหละครับสุดท้ายเวลาเราเดินดูต้นไม้เนี่ยครับถึงแม้ว่าเราเจอตรงจุดไหนที่มันเน่าเราก็แก้ไขมันได้ทันนะครับ ตรงไหนเน่าตรงใบมันเน่าตรงกิ่งมันเน่าเราก็ตัดออกนะครับเราก็ทาด้วยกาวร้อนหรือด้วยทาด้วยปูนแดงหรือพวกน้ำยากันเชื้อรานะครับเพื่อนๆ จากที่มันเป็นปัญหาใหญ่ๆปัญหาหนักๆเนี่ยมันก็เราก็แก้ไขได้ทันนะครับเพื่อนๆถ้าเราหมั่นเดินดูต้นไม้นะครับ ผมถึงบอกว่าการเดินดูต้นไม้ทุกเช้าเนี่ยมันดีนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับสุดท้ายนะครับเราเลี้ยงชวนชมนะครับเราก็ต้องหมั่นเดินดูแลเขานะครับ เพื่อเขาจะได้คงความสมบูรณ์ของต้นไม้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผมก็เอาต้นนี้มาให้เพื่อนๆดูให้ดูเพื่ออะไรนะครับเนี่ยเนี่ยครับ ผมแค่จะบอกว่าสุดท้ายเนี่ยต้นชวนชมเนี่ยพอถึงเวลาเราก็เปลี่ยนดินเปลี่ยน เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขานะครับนั่นแหละครับเห็นไหมต้นไม้พอมันมีอาหารกินปกติสม่ำเสมอเนี่ยมันก็เจริญสมบูรณ์แข็งแรงนะครับถึงแม้ว่ามันจะโดนฝนอะไรมาเนี่ยใบมันก็ยังเขียวสดชื่นของมันนะครับเนี่ย ผมถึงบอกว่าพอถึงระยะเวลาเนี่ยครับเราก็ต้องควรเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ชวนชมเขานะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยฝนตกมาขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่สะทกสะท้านหรอกครับถ้าต้นไม้ของเรามันแข็งแรงมันสมบูรณ์นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปเนี่ยผมว่าผมก็จะจบประมาณเท่านี้นะครับเหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปเนี้ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ